หวานเจี๊ยบเลย แต่สุกเพียงลูกเดียวเองนะพวงนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่มาสวนผักนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตสวนผักให้ทุกคนดู เพราะว่ามีอะไรให้เก็บหลายอย่างเลยนะคะ ผลผลิตของเรา องุ่นนี่ก็ยังต้องรอนะคะ ยังเก็บไม่ได้ มันสุกแค่เป็นบางลูกเท่านั้นเอง บางพวงนะคะ ลูกไหนเต่งๆเนี่ยคือ เต่งๆใสๆนี่คือสุก เก็บกินได้เลยนะคะ ปลอดสารพิษ ผักผลไม้ที่สวนเรา ปลอดสารพิษแบบ 100% นะคะ ดกมากเลยทุกคน แต่ปีนี้ดกไม่เท่าปีที่แล้วนะ ดูมันไปซ่อนข้างใน เต็มไปหมดเลย กองกันอยู่บนหลังคา แหงนมาตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ เยอะมากองุ่น แจกทุกปีนะคะ เพราะว่ามันเยอะจนกินไม่ไหว ที่มีปลูกไว้เยอะเพราะว่าเมื่อก่อน ตอนคุณตาพี่มิกยังมีชีวิตอยู่ ท่านทำไวน์ขาวดื่มเองนะคะ องุ่นก็เลยเยอะ ดูดอกอาร์ติโชกทุกคน <laughs> ปีนี้ต้นอาร์ติโชกไม่ตายนะคะ ปกติมันจะตายเรียบไปหมดเลย ปีนี้ต้นยังเขียวอยู่เลย แต่มันไม่ใช่ฤดูออกดอกของมันนะ หน้าร้อนนะคะ มันจะบานแบบนี้นะ ดอกแกรนนะคะ ดอกจะกินไม่ได้ พุทราจีนของเราเริ่มจะสุกแล้ว มีแบบว่าเริ่มสุกแล้วเป็นบางลูกนะคะ นั่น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  อันนี้สุกเลยแบบเลยความไอ้นี่ไปแล้วอะเหี่ยวแล้วแห้งแล้วอะ อันนี้พันธุ์โบราณนะคะ ลูกเล็ก หวานเจี๊ยบเลย ดกอะปีนี้ มันดกตามอายุของมันนะคะ ดูสิ ข้างบนนั่นเยอะเลย ข้างล่างนี่ก็ไม่น้อยหน้าจ้า มีอยู่ มีอยู่ โถ อีกสักพักจะได้เก็บแล้ว ลูกแม่ <laughs> นี่ราสเบอร์รี่สีเหลืองนะคะ พาดมาตรงนี้เลย ตรงพุทราจีน กุ๊กไก่เพิ่งเก็บไปเองนะ เมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ดูสิ หอมหวานนะคะ หวานจัดเลยอะ ได้อีกแล้ว เห็นตรงนั้นก็มี นี่นี่ นี่ทุกคนดูเป็นพวงสวยไหม กินเป็นอาหารเช้าซะเลย โอ้มันนุ่มมากนะคะ ขืนเก็บกลับบ้านนี่เละตุ้มเป๊ะ ไม่มีใครกินเลยอ่ะ ไม่มีใครชอบราสเบอร์รี่เลย นอกจากกุ๊กไก่ มีกับน้ำหวานนี่ไม่กินเลย ไม่เป็นไร อีแม่เหมาเอง ตรงนั้นคือฟักแม้วนะคะ มันเลื้อยแบบโหเลื้อยแบบโหดมาก เยอะมากเลย โตแบบต้นเดียวนะแบบโหเป็นแผงแบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ตอนแรกมันขึ้นมาบนยอดฟิกนะ ช่วยกันเอาลงมานะคะ อ้อมมา นี่เลื้อยมาถึงนี่เลย คลุมแตงกวา ฟักแม้วนี่ต้นใหญ่โตมโหฬารมากเลย เป็นครั้งแรกที่ปลูกนะคะ กุ๊กไก่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันออกลูกยังไงนะ รอดูนะคะ ลูกฟิกนะคะ งอมหลายลูกเลยเหมือนกัน ดูนะตอนแรกอะตอนที่ร้อนจัดๆนะคะ มันร่วงหมดเลย ทุกคนดู ไม่มีงอมเลยนะคะ ร่วงแบบเกือบเกลี้ยงเลย ตอนนี้ส่วนที่เหลือก็คือเริ่มงอมแล้วกุ๊กไก่เห็นหลายลูกเหมือนกันนะ โห นู่นตรงนู้นอีกลูกเริ่มเลย มะเขือเทศก็มีให้เก็บอีกเยอะเลยนะคะ และลูกเขียวๆก็ยังอีกเยอะเลย นี่เป็นมะเขือเทศที่เราใช้ทำซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะอัปเดตสวนผักให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ นี่ลูกใหญ่แดงสวยมาก แล้วก็มีฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นพันธุ์ลูกเล็กมะเขือเทศราชินีอีกเพียบเลยเหมือนกัน ผักบุ้งตัดกินเรื่อยๆ ยังงอกมาเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ตรงนี้แดง สวย สวยเป็นพวงเลยอะลูกเอ้ย รอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเก็บ มะเขือเปราะลูกเล็กนะคะ มะเขือไข่เต่า ดอกเขาออกเยอะมาก ทยอยออกเยอะมาก เฮ้ย นั่นมีลูกให้เก็บอีกแล้ว กุ๊กไก่เก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ พริกขี้หนูปีนี้ลงช้าก็สุกช้านะคะ <laughs> มีอะไรให้ดูอย่างหนึ่งตำลึงเป็นพืชที่ทรหดอดทนมากทุกคน ตอนแรกมันเหลือแต่ตอ มันโดนหอยทากกิน แล้วมันก็งอกขึ้นมาอีก เหลือเชื่อนะคะ โตช้าเพราะว่าโดนทากกินไป2รอบแน่พริกหวานลูกเล็กนะคะ เก็บไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้ได้เก็บอีก กุ๊กไก่เห็นหลายลูกเลย ฮ่าฮ่าเด็ดเอาง่ายๆ กิ่งเปราะเหมือนกันนะ กำลังออกอีกเยอะเลยนะคะ สวยมากเลยอะ ดกพอสมควรเลยนะนี่ เป็นดงเลย ดงพริก นี่ ดูตรงนี้ทุกคนสวยมากเลย ดู เป็นกลุ่มเชียว กุ๊กไก่ก็จะเลือกที่เฉพาะลูกที่มัน สุกแล้วนะคะ มันจะหวานมากกว่า นี่เราได้พันธุ์สีส้มมาหมดเลยเหรอเนี่ย เพราะว่าที่เพาะเมล็ดนะคะ มันจะมี ทั้งสีเหลือง อุ้ย สีส้มแบบนี้ สีเหลืองแล้วก็สีแดง นี่เราได้สีส้มมาหมดสวนเลยเหรอ อันนี้ก็รอก่อนนะคะ ยังไม่งอมจัด พ่อนี่ชอบมาก พ่อพี่มิกมาตัดกินเรื่อยๆนะ เพราะว่าผักที่พวกเราปลูกนะคะ เราแบ่งกันกิน ใครอยากมาตัดกินมาเลยนะ ที่บ้านของพวกเรานะคะ ครอบครัวเรา ทุกคนมีกุญแจที่นี่หมด ดูลูกอ้วนๆ ป้อมๆ น่าเอ็นดู แตงกวานี่กุ๊กไก่ไม่เห็นลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปดูให้ดีอีกที เพราะว่ามาครั้งที่แล้วมาแหวกดูมันมีลูกเล็กๆ แต่ตอนนี้คือ มันหายไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้มาแหวกดู รดน้ำผักไปด้วย เก็บผักไปด้วยนะคะ ไปเจอพริกที่ซ่อนอยู่นะคะ นี่ไงพันธุ์สีเหลือง นึกว่าไม่มีซะแล้ว พันธุ์สีส้มเยอะมากเลย และยังมีพันธุ์สีแดงด้วยนะทุกคน ดูนี่ มันมีสามสี ให้มันแล้ว ทุกคนดูมะเขือเทศที่เก็บได้นะคะ โอ้โห โหเกินครึ่งถุงช้อปปิ้งนะคะ ถุงใหญ่คือเยอะมาก หวานทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่เปรี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียว มีคุณผู้ชมบอกว่ามะเขือเทศพวกนี้น่าจิ้มพริกเกลือกิน มันหวานมากเลยนะคะ กินแบบเหมือนผลไม้ได้เลยอะ่ะ สวยด้วย หวานอร่อย เมื่อกี้กุ๊กไก่ตัดมะเขือเปราะกองเอาไว้ตรงนี้ ได้หลายลูกเหมือนกันนะคะ รอบนี้ ดูมือชาวสวน <laughs> พริกของเราสวยน่ากินมากเลย เตรียมบันไดเราจะมาเก็บลูกฟิกกันนะคะ เดี๋ยวเก็บที่เตี้ยๆก่อนก็แล้วกันแบบเปิดตะข่ายเอาไว้ ดูลูกนี้สิ แทบจะแหลกคามือ ได้มาแล้วนะคะทุกคนหัวหูกระเซาะกระเซิงเลยเพราะว่าต้องมุดตะข่ายเข้าไปเก็บ แบบนี้นะขอบอกเลยว่าหวานแสบคอนะคะ เหี่ยวสุดๆอะ หวานแสบคอหวานแบบหวานเจี๊ยบอะกลับบ้านกันนะคะ รอบนี้ก็ได้เยอะมากๆอีกแล้วนะคะ ล้นตะกร้าไปหมดเลย สวยมากเลยอะสีสดแดงเชียว น่าภูมิใจที่สุดเลยนะคะ ผลผลิตที่เราปลูกเองเนาะผักสดๆจากสวนของพวกเรา นี่มะเขือเปราะที่ต้นกล้ามันเหลือนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านหนึ่งลูกนั่นเก็บได้แล้ว แล้วก็มีแตงกวาตรงนี้2ต้นนะคะ ปลูกไว้ในกระถางเล็กๆ ดูต้นนี้นะทุกคน ใบไม่งามต้นไม่สวยเท่าที่สวนแต่ได้เก็บลูกแล้ว ต้นผอมๆเล็กๆดูสิมีลูกให้เก็บ แล้วก็ยังมีอีกลูกหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกเล็กๆก็มีพุทราจีนรอบสองนะคะ ลูกก็เริ่มจะโตขึ้นมาไม่รู้ทันหนาวไหม